ได้มีพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยการศึกษาสำรวจความเป็นไปได้ในการลงทุนพัฒนาโครงการปลูกมะม่วงหิมพานต์ผลไม้แล้วก็พืชล้มลุกบนเนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฮกตาร์หรือประมาณ เก้าร้อยสามสิบแปด ไร่ที่บ้านท่าค้อเมืองมูลป่าโมกแขวงจำปาสักระหว่างท่านดอกเตอร์สุขสวรรค์วิไลวงศ์หัวหน้าแผนกแผนการและการลงทุนแขวงจำปาสักและท่านนางบุญนำไสยราชประธานบริษัทบุญนำส่งเสริมกสิกรรมขาออกขาเข้าจำกัดโดยมีท่านดอกเตอร์วิไลวงศ์บุตรดาคำเจ้าแขวงจำปาสักท่านสมบูรณ์เฮืองวงศารองเจ้าแขวงจำปาสักและท่านวรรณศักดิ์ซาตระกูลรักษาการเจ้าเมืองมูลปาโมกพร้อมด้วยผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วม ท่านรักษาการเจ้าเมืองมูลปาโมกได้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าเมืองมูลปาโมกมีศักยภาพและต้องการนักลงทุนทั้งภายในและต่างประเทศเข้ามาลงทุนปลูกพืชล้มรุกหรือพืชตระกูลถั่วเพื่อการส่งออกโดยข้อมูลแผนกอุตสาหกรรมและการค้าแขวงจำปาสักระบุครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางแขวงส่งออกมะม่วงหิมพานต์จำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัมคิดเป็นมูลค่า เก้าแสนสองหมื่นแปดพันสี่ร้อยยี่สิบจุดสี่หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐโดยมีตลาดรับซื้อหลักครับก็คือเวียดนามแล้วก็ประเทศไทย ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสถานกงสุลใหญ่ณสวรรณเขต